กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผม <laughs> เราพ่อแม่พี่น้อง วันนี้จะเป็นตำซั่วหมูกรอบพ่อแม่พี่น้อง หมูกรอบทอดมาใหม่ๆสดๆร้อนๆอู้ย หมูกรอบซอสสูตรบ่ง้อแดดพ่อแม่พี่น้อง กรอบขนาด มาพ่อแม่พี่น้องหากับข้าวกับปลาลำๆมานั่งกินด้วยกันครับ อืม ตำซั่วกับตำเผ็ดๆ ใส่ตึง พริกสดและพริกแห้งพ่อแม่พี่น้อง อืม ตำเผ็ดๆน้ำปลาหน้าข้นๆ อืม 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 เผ็ดรสจัดพ่อแม่พี่น้อง อืม เผ็ดส้มเต็มๆผมไม่ลองรสชาติ อืม มันล้วน อืม ละไว้กำเดียวเหนียวเลยป้อแม่พี่น้อง อู้ เมื่อกี้ยังกรอบอยู่ อืม อืม <laughs> กั๋วดีดเข้าต๋าป้อแม่ปี้น้อง อืม อืม เล่นครบขวด อืม เรื่องครอบครัวตั๋วเดิมก็น่าเยอะมาก ครับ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 อยู่ห้างอ่ะประมาณอ่ะอืมมา อืม รสชาติสุดยอด เป็นบางครั้งเรดาร์มาก็บ่ค่อย จมูกก็บ่ค่อยจะดีเท่าใด <laughs> ผมไม่เป็นไร รสชาติ ส้ม เผ็ดเค็มมาเต็มๆเลยพ่อแม่พี่น้อง รสชาติเผ็ดขนาด เอาละครับพ่อแม่พี่น้อง เมนูนี้ถึงว่าลำแต้ลำหวานเนาะพ่อแม่พี่น้องแนะนำเลย ก็ ถ้าเกิดว่าถ้าแพ้บ่ชอบมันก็เอามันออกก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องหมูกรอบเนี่ย หมูกรอบเนี่ยต้องกินมันนักบ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องกินมันนักแล้วเมาหัว เมาหัวขนาด แล้วที่นี่ก็ ตำซั่วนี่พ่อแม่พี่น้องตำซั่วนี่พ่อแม่พี่น้องเป็นหัวใจหลักของเราเลย ต้องตำให้ แล้วทุกคนชอบเนาะแต่ของต้อมเนี่ยถ้าไปป้าหมูกรอบมันๆหรือว่าอย่างกระจางเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง ต้องรสจัดเนาะพ่อแม่พี่น้องคือมันไปตัดกันเนาะตัดเหลี่ยนมันตัดมันของหมูกรอบเนาะพ่อแม่พี่น้องหมูกรอบนี่จะ มันๆกรอบๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง มากับกับอ่ากินกับตำซั่วเนี่ยโอ้จังว่าเข้ากันล่องๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเมนูนี้ก็แนะนำเน้อเนาะพ่อแม่พี่น้องตำซั่วกับ เอ่อตำต้มส้มตำนั่นน่ะเนาะตำตำส้มบ้านเฮานี่ล่ะใครจะใส่ไปมากุเตดไปก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องใส่น้อยๆแล้วก็เอาขนมเส้นไตเข้าไปตัวให้พ่อแม่พี่น้อง ลำเหมาะ ตำรสจัดๆ เอาขนมเส้นใส่ไปก็เหมาะ ป้อแม่ปี้น้อง ลำเหมาะพอดี กิ๋นกับหมูกรอบตึงว่าเข้ากั๋นขนาด แนะนำเน้อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เมนูนี้แพ้กึ๊ดบ่ออกก็จัดเลยนะครับ หมูกรอบเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง คลิปนี้ก็ต้องมืดมาแล้ว ป้อแม่ปี้น้อง อึมครึม ครึมครึม สำหรับเอ่อวิวบรรยากาศป่า ป้อแม่ปี้น้อง อ่างเก็บน้ำในป่า ฝนตกได้ทุกเมื่อ ยิ่งหน้าฝนเนี่ยตกได้ตลอดเลย ป้อแม่ปี้น้อง มืดมาแล้วเนาะ ก็ต้องขอตั๋วลำลา หีบเอาเข้าหื้อมอมแมมก่อนเน้อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง กั๋วมันหึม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 มาเนาะ ก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อน ปะกั๋นคลิปหน้าเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง สำหรับคลิปนี้ Tomza Panning Show ก็ต้องขอตั๋วลำลาป้อแม่ปี้น้องไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับผม